สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับยานยนต์แห่งอนาคตทั้งทางพลเรือนและทางทหาร รีวิวเจาะลึกเทคโนโลยีการออกแบบสมรรถนะและความล้ำสมัยที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในยานเกราะล้อที่ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของไทยและกำลังถูกจับตามองในระดับนานาชาตินั่นก็คือ Black Widow Spider แปดคูณแปด ยานเกราะล้อยุทธวิธีที่ถูกพัฒนาโดยบริษัทไทยร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ ดี ที ไอ เพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การออกแบบของ Black Widow Spider แปดคูณแปด นั้นเน้นทั้งความแข็งแกร่งและความคล่องตัวตัวรถใช้การจัดวางล้อแบบ แปดคูณแปด ที่ทำให้สามารถวิ่งได้อย่างมั่นคงทั้งบนถนนปกติและสภาพภูมิประเทศที่ทุรกันดาร ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือพื้นที่ขรุขระตัวถังถูกออกแบบให้มีเกราะป้องกันระดับสูง สามารถต้านทานการโจมตีด้วยอาวุธเบาและแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดขนาดกลางได้อย่างดีเยี่ยม ระบบเกราะยังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นการเสริมเกราะป้องกัน หรือการติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่เพื่อเพิ่มขีดความสามารถ ในด้านอาวุธ Black Widow Spider แปดคูณแปด สามารถติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติที่รองรับทั้งปืนกลขนาดกลางและปืนใหญ่กลขนาด สามสิบ มิลลิเมตร พร้อมด้วยระบบควบคุมการยิงที่ขับเคลื่อนด้วยคอมพิวเตอร์และกล้องตรวจจับความร้อน ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืนรวมไปถึงในสภาพอากาศเลวร้าย นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังหรืออาวุธปล่อยนำวิถีประเภทอื่นได้ตามความต้องการของภารกิจ เครื่องยนต์ของ Black Widow Spider แปดคูณแปด ถูกออกแบบมาให้มีกำลังมหาศาลรองรับน้ำหนักรถที่มากกว่า ยี่สิบ ตันได้อย่างสบายสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนปกติได้มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังคงรักษาความเร็วและเสถียรภาพได้แม้ในพื้นที่ขรุขระระบบกันสะเทือนแบบอิสระช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายและลดแรงกระแทกขณะเคลื่อนที่อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อนที่สามารถปรับได้ตามลักษณะเส้นทางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ ในด้านการขนส่งกำลังพล Black Widow Spider แปดคูณแปด สามารถบรรทุกทหารได้ประมาณ สิบ นายพร้อมอุปกรณ์ครบชุดและยังมีพื้นที่สำหรับผู้ควบคุมยานพาหนะและพลประจำอาวุธ ทำให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างครบวงจรในภารกิจรบเชิงรุกหรือการป้องกันการออกแบบภายในเน้นความปลอดภัยและความสะดวกสบาย มีระบบที่นั่งดูดซับแรงกระแทกเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากแรงระเบิด มีระบบปรับอากาศและกรองอากาศที่สามารถป้องกันการโจมตีด้วยอาวุธเคมีหรือชีวภาพ เทคโนโลยีที่โดดเด่นอีกอย่างคือระบบดิจิทัลคอนโทรลภายในห้องบังคับการที่ล้ำสมัย มีจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถตรวจสอบสถานการณ์รอบคันแบบเรียลไทม์ ใช้กล้องวงจรปิดและเซ็นเซอร์อินฟราเรดรอบคันเพื่อให้ผู้ควบคุมรับรู้สถานการณ์ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาระบบสื่อสารถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเชื่อมต่อทั้งในระดับยุทธวิธีและระดับยุทธศาสตร์ ทำให้สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบสมัยใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ Black Widow Spider แปดคูณแปด ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะทางทหารธรรมดา แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่กำลังก้าวเข้าสู่เวทีโลก การที่ประเทศไทยสามารถพัฒนายานเกราะล้อที่มีศักยภาพเทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับชาติผู้ผลิตรายใหญ่ได้ ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยมีความมั่นคงทางยุทธศาสตร์มากขึ้น และยังเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในประเทศไปพร้อมกัน ในอนาคต Black Widow Spider แปดคูณแปด ยังมีโอกาสถูกพัฒนาให้รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติที่สามารถเคลื่อนที่ได้เองแบบไร้คนขับ การติดตั้งระบบอาวุธพลังงาน Directed Energy Weapon หรือแม้แต่การเชื่อมต่อเข้ากับระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยวิเคราะห์สนามรบแบบเรียลไทม์ ทุกอย่างเหล่านี้คือก้าวย่างที่จะทำให้ยานพาหนะรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ขององค์การรบยุคอนาคต